โอ้ของเล่นเต็มไปหมดเลย อะไรครับเนี่ย ไดโนเสาร์ ดูสิครับ มันมีไฟที่ปากด้วยแล้วก็ครีบที่หลังมันด้วยดูสิ จะดูตัวต่อไปนี่อันนี้คือปลาดาวนะครับแบบชนถอย นี่อันนี้ก็เป็น แบคคิโอซอรัสนะครับเป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์คอยาว crocodile จระเข้นะครับโอ้ ดูตัวต่อไปนี่ สีสวยมากเลยนะครับสไปโนซอรัส โอ้ไฟสีเขียวไฟที่ตาสีเขียว นี่เราต้องมีคู่ปรับของมันด้วยนะครับ คือเจ้าคิงคองนั่นเอง ครับ หรือเรียกว่ากอริลลายักษ์นี่มาดูช้างเต้นนะครับ เห็นไหมช้างเต้น แล้วมันก็จะวิ่งโอ้ ไป นี่แบคคิโอซอรัสตัวใหญ่นะครับ เห็นไหม ดังสวยเลยนะครับ ดูตัวไหนกันต่อดี นี่ไอตัวนี้ใช่ไหมครับที่มันเสียงดังๆเนี่ย Let's go <laughs> มาแล้วครับเจ้าหมา นี่อันนี้ตอนปิดนะครับใช้หางในการเปิดปิดนะครับ นี่เจ้า Baby Elephant นะครับเป็นเจ้าช้างลูกช้างโหไฟสว่างมาก โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บตามเก็บของเล่นก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย